นะครับวันนี้ก็อยู่กันที่บ่อ ไทยนานานะครับ กับปลาช่อน1 ตัน
กัดเลย
อยู่แล้วครับด้านหน้า โอ้ถึงด้านหน้าเลย ก่อนขึ้นฝั่งนะ ใช่โอเค ไซส์นี้ <laughs> ตาจะไหล โอ้โหนี่ครับปลาช่อนแมตตัน <laughs> ดูครับตกปลาช่อน ได้ปลาอะไรดูครับ แมตปลาช่อน1 ตัน <laughs> โดนแล้ว
เม็ดปลาเกลือ
ปลาแมตตันนะครับแต่ดูปลาก็ได้ไปประมาณ8 ตัวนะครับไซส์ปลาก็ มีใหญ่อยู่บ้างเล็กบ้างนะก็ส่วนใหญ่เจ็บนะ นะครับวันนี้ก็อยู่กันที่บ่อ ไทยนานานะครับวันนี้กับแมท5 คัน 800เนี่ย800 กว่าบาทนะครับ กับปลาช่อน1 ตัน นะเดี๋ยววันนี้มาดูผลงานกันครับว่า จะได้กี่ตัวนะฮะมาแต่เช้าเลยครับวันนี้ เพื่อนๆนักตกปลาอีก80 ท่านนะครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ก็บ่อกว้างอยู่ฮะประมาณ50 ไร่ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับเช้านี้ เริ่มนะครับ เช้านี้ มีขึ้นนะครับสองฝั่งเลยนะฮะ โดนแล้วครับ ย้ำอยู่ที่เดิมนะฮะ ย้ายมานี่ก็มี
แต่ตรงนั้นเยอะเลย
ใช่ <laughs> ตรงนั้นเยอะ
ไม่ใช่เล็กๆด้วย
ตรงเขาลงไอ้นี่ไง ลงขี้ไก่
แต่ว่ามันโหเต่าเว้ย เต่าครับหน้าน้าน่ะมันเลอะ
ไปย่าง <laughs> ปลาไม่ได้
เป็นโลเลยนะตอนนั้นน่ะ
นะไม่ได้ปลาก็เอาไปย่าง
กัดตี กัดอยู่นะแต่ว่า ไม่ไหวเหยื่อมีแต่แบบ
ไม่ติด ผมก็โดนตรงนั้นไม่
ขึ้นแล้วก็ ต้องกินสับนะ ตึกตักตึกตักนะ
มันไม่ไปหนิ
หนักด้วย
โอ้ยเชี่ยกัดไม่เต็มดูไม่กัด
เราก็อ้างตลอด
อือ
ตัวผิด
กัดอะเนี่ย กัดอะเนี่ย กัดอะเนี่ย
โอ้ไซส์เดียวกันเลยหลุมนี้
ใช่ ผมกัดไม่เต็มเลยผม กัดไม่โดนเบ็ดหรือไงเลย
หัวโตด้วย ย้ายเหลี่ยมครับตรงนู้นปลาไม่กินเลยคนเยอะนะฮะตรงนู้น นี่ผมใช้เป็น หัวจิกปลายางนะฮะ กัดยับนะครับ หัว10 กรัมนะ เดี๋ยวลองดูกัน แดดไม่ค่อยออกนะครับแต่ว่าลมพัดตลอด บรรยากาศนะฝั่งนู้นคนเยอะมากครับวันนี้80 ท่านนะครับสำรอง5 ท่าน ปลาขึ้นก็เรื่อยๆนะแต่ก็ถือว่าขึ้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ปลากินกันก็ไกลนะฮะต้อง ทำระยะเข้าไว้ครับ กินเงียบมากเลยนะฮะ ปลาที่นี่ กอมาเรื่อยๆนะครับปล่อย เหยื่อถึงพื้นแล้วก็กอกลับมานะฮะ ส่งไปเรื่อยๆครับปลาบ่อ ต้องขยันหน่อยฮะ ผมจะปล่อยให้ถึงดินนะครับแล้วก็ค่อยๆเคาะกลับมา ถ้าเจอหลุมนี้กินแน่นอนนะ อุ้ย เหมือนกัดเลยนะเมื่อกี้ น่าจะสะดุดปลานิลหรือเปล่าเนี่ย ขยันเข้าไว้ครับตกปลาบอแบบนี้ นะตีไปไกลๆแล้วปล่อยถึงพื้นนะครับก็กลับมา ลมด้วยครับวันนี้แล้วแดดก็ไม่ออกนะฮะปลาก็เงียบๆเลยนะครับไม่ค่อยกัดสักเท่าไหร่ดูแล้ว ปลาตันน่าจะกัดดีกว่านี้นะ แต่นี่คือแบบ กัดค่อนข้างน้อยนะครับบางคนยังไม่ได้ก็มี เก่งข้างหน้านะตัวนี้ อยู่แล้วครับนั่นนะตรงนี้ กินไกลฮะ กัดไกลครับ <laughs> ปลาโลกับเขาไม่มีเลย <laughs> นี่เขาได้กันใหญ่ๆ นี่น่าจะมีครึ่งโลอยู่ครับ น่าจะได้ ได้ครับได้ สายมันเล็ก
ตัวนั้นแหละ
<laughs> กลัวไปอีก ขอบคุณครับ โอ้ตัวนี้มีไซส์อยู่7 ขีดได้อยู่ ใกล้เคียง แดดเริ่มออกครับช่วงนี้ ถ้าแดดออกนี่คือขึ้นจิบตรงไหนก็ตีใส่ตรงนั้นนะฮะ ตอนนี้ยังเงียบอยู่เนี่ย ทำระยะเข้าไว้ครับขวดไกลๆ นี่ใช้เป็นคัน อาเรียนะครับ7 ฟุต เวท62นะ ลมมาด้วยตีลำบากหน่อย จะสะดุดพวกปลานิลตลอดครับบ่อเป็นบ่อเบญจพรรณเก่านะครับนะเขาจะ ล้มบ่อรวมกับฝั่งนู้นครับเนี่ยตึกตักตึกตักตลอด ลมจะปลิว ลมแรงครับ ไซส์นี้ <laughs> ตาจะไหล โอ้โหนี่ครับปลาช่อนแมตตัน <laughs> กินมิดด้ามเนี่ยน่าจะมีขีดกว่า หายากมากนี่ปลา วัดเต็มข้อ ตัวนี้กินด้านหน้า ก่อนขึ้นฝั่งนะ ใช่โอเคอยู่4 ขีดได้อีกนะ อีกหนึ่งตัวนะครับ มิดเลยตัวนี้ ดูครับตกปลาช่อน ได้ปลาอะไรดูครับ แมตปลาช่อน1 ตัน <laughs> หัวจะปวดครับ โอ้โห นี่มันกินนะครับนาดูดีเนี่ย คือแบบ ดูไซส์นะ ใหญ่เลยนะ ก็เดี๋ยวต้องปล่อยนะ แล้วมันก็ปลาช่อนครับกัดหนักๆว่ามันไม่สู้เลย 2 โลแล้ว มาครับช่วงเย็นมาลุ้นอีกนิดนึงครับต่อเวลา 4 โมงถึง 5 โมงครับคนเริ่มกลับกันแล้วนะฮะ <coughs> เราก็ตื้ออยู่ครับ ยังเข้าเนื้ออยู่นะ <laughs> ลุ้นครับอีกสักตัว2ตัว จะได้ไหมเนี่ย กอเรื่อยๆเลยครับ โดนแล้ว นี่แหละ อยู่เลาะๆนะครับ ไซส์ไม่โตนะ โอ้โหลงรูไปเลย ดูครับไซส์น่ารัก นี่ ชอนแมตตันนะดูปลา โอเคครับวันนี้กับ ปลาแมตตันนะเรียกว่าแมตตันได้ไหมเฟส
เม็ดปลาเกลือ
<laughs> ปลาแมตตันนะครับแต่ดูปลานะก็ได้ไปประมาณ8ตัวนะครับไซส์ปลาก็ มีใหญ่อยู่บ้างเล็กบ้างนะก็ส่วนใหญ่ เจ็บ <laughs> ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับกับบ่อไทยนานาคลิปหน้าพาไปตกปลาอะไรก็เดี๋ยวมารับชมกันคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจอหลุมมันก็โอเคเลย ถ้าไปเจอหลุมเลยก็ยาก